แต่นี้มีอะไรล่ะมี ดูยางดูเบรกนะครับยางก็ดูว่ามันเป็นปีอะไรปกติ ยางมันก็จะมีอายุอยู่ประมาณ สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น โลเนาะ แล้วก็ไม่ควรจะเกินสามปีเช่นสมมุติว่า ปีปัจจุบันก็นับย้อนหลังไปไม่ควรเกินสามปีเพราะคือคือเหมือนกับตามมาตรฐานที่เขากำหนดเอาไว้มันก็จะยางมันก็จะเสื่อมสภาพดอกยางมันจะก็จะแข็งอาจจะยังไม่ถึงกับแตกลายงาเพราะไม่ค่อยได้วิ่งแต่มันก็จะแข็งมันก็จะทำให้การเกาะถนน ด้อยประสิทธิภาพลงนะพอมันแข็งเนื้อยางที่สัมผัสกับพื้นถนนมันก็ไม่แน่นพอเจอน้ำเจออะไรที่มันมันก็มีโอกาสจะสลิปง่ายสลิป <coughs> คือลื่นไหลถลายออกนะ อ่าถ้าเราเป็นคนสุดท้ายแล้วนะเราไม่ได้ขับรถเร็วอะไรไม่ไม่ค่อยน่ากังวลนะครับอันนี้พูดกันในความเป็นจริงนะ ทีนี้จะเรื่องเบรกเบรกก็น้ำมันเครื่องอ่านะถ้าเบรกก็แล้วแต่การใช้งานนะฮะก็ถ้ามันวิ่งแล้วมันมีเสียงอีดก็เรียบร้อยครับก็ต้องเริ่มลงไม้ลงมือกันได้แล้วนะฮะ มีอะไรอีกล่ะ ก็รถส่วนใหญ่ถ้ามาแนวรถเก๋งรถบ้านก็จะประมาณนี้แหละครับระบบแอร์ก็หมั่นดูแลรักษาล้าง ทำความสะอาดห้องแอร์เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันง่ายครับคุณแทบไม่ต้องถอด ไม่ต้องถอดเขาเรียกอะไรแผงคอนโซลออกก็ยังได้นะครับก็ยังได้บางคนก็คิดว่าเออการถอดออกมันทำให้ล้างได้สะดวกขึ้นสะอาดมากขึ้นแต่ถ้าเรากังวลว่าเออจะถอดของอันนู้นนี่ชั้นแล้วก็หลงหลงลืมลืมเอาเราก็ล้างแบบ ราคาก็ขยับขึ้นมาหน่อยนึงแต่สะดวกทั้งทั้งเราเองทั้งช่างด้วยนะครับแบบที่เขาล้างแอร์แบบไม่ต้องถอดมันจะเป็นสายจิ้มเข้าไปในช่องแอร์อย่างนั้นก็มีนะฮะเยอะแยะแล้วก็ระบบไฟอะไรต่างๆนะมันวิ่งวิ่งไปไฟแบบรถกระชากอย่างเงี้ยก็แสดงว่าเออรถมันมีอายุอานามพอสมควรนะฮะพวกปลั๊กหัวทงหัวเทียนพวกนี้ก็ช่วยเรื่องกำลังไฟรถยนต์ได้เยอะขึ้นแล้วก็ช่วยให้รถ วิ่งได้มีประสิทธิภาพนะครับนะ